ประเดิมเฮ โต๊ะเล็กสาวไทย ฟอร์มสวยถล่มบาห์เรน 4-0 ศึกชิงแชมป์เอเชีย 2025 การแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2025 กลุ่ม 4 นัดแรกทีมชาติไทยอันดับ 5 ของโลกพบกับบาห์เรนทีมอันดับ 32 ของโลกที่สนามกีฬาโฮฮอสสาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2568 เกมนี้ โค้ชโอ ธนาธรสันทนาประสิทธิ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนส่งผู้เล่น 5 คนแรกเป็นศศิประภาสุขเสน GK เจนจิราบุปผา อาริยาแซ่เติน ณัฐมนอาจกล้าและดาริกาเพียรภายลุน เริ่มเกมนาทีที่ 5 ไทยมีโอกาสลุ้นประตูก่อนเจนจิราบุปผาจ่ายบอลเข้ากรอบเขตโทษมาให้ดาริกาเพียรภายลุนได้ยิงจ่อๆไปตรงตัวคูลูซาเลผู้รักษาประตูบาเรนเซฟช่วยทีมเอาไว้ได้ จากนั้นนาทีที่ 7 ไทยมาได้ประตูขึ้นนำ 1-0 แสงระวีมีขำจ่ายบอลจากฝั่งซ้ายเข้ากรอบเขตโทษก่อนจะมาเข้าทางสสิการทองดีได้โมงจ่อๆเข้าไป นาทีที่ 9 ไทยได้โอกาสลุ้นทำประตูเพิ่มศศิประภาสุขเสนขว้างบอลออกมาจากหน้าประตูตัวเองก่อนที่ผู้เล่นบาเรนจะสกัดบอลไม่ดีมาเข้าทางแสงระวีมีขำได้วอลเล่ด้วยซ้ายข้ามคานออกไปนิดเดียว ต่อมานาทีที่ 11 ไทยมีจังหวะลุ้นยิงประตูหนีห่างณัฐมนอาจกล้าจ่ายบอลให้เจนจิราบุปผาหลุดเข้าไปยิงติดเซฟคูลูซาเลผู้รักษาประตูบาเรนก่อนจะตามรับเอาไว้ได้และก็จบครึ่งแรกไทยขึ้นนำบาเรน 1-0 ครึ่งหลังนาทีที่ 25 ฟุตซอลหญิงไทยมาได้ประตูหนีห่างบาเรนเป็น 2-0 จากการยิงของเจนจิราบุปผา ถัดมาเพียงนาทีเดียวนาทีที่ 26 ไทยมาบวกสกอร์เพิ่มทิ้งห่างบาเรนออกไปเป็น 3-0 จากลูกยิงของปทิตา มูลโพ นาทีที่ 31 ไทยมาได้ประตูปิดท้าย 4-0 จากการยิงของดาริกาเพียรภายลุน จบเกมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะบาเรน 4-0 ประเดิมเก็บ 3 แต้มฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2025 ได้สำเร็จ โปรแกรมนัดต่อไปของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2025 AFC Women's Futsal Asian Cup 2025 กลุ่ม 4 นัดที่ 2 พบกับอินโดนีเซียทีมอันดับ 17 ของโลกณสนามกีฬาโฮฮอตในวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย